สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณ ท่านใดที่กำลังศึกษาวิชาโหราศาสตร์อยู่ รู้สึกไหมคะว่าเป็นวิชาที่ยากเพราะอาศัยการตีความการทำความเข้าใจมากมายเหลือเกิน วันนี้อาจารย์แอนจะนำเกร็ดและก็เคล็ดโหราศาสตร์นะคะ มาอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจ เพื่อว่าทุกท่านจะได้มีประสิทธิภาพในการใช้วิชานี้ค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องเคล็ดโหราศาสตร์นะคะ มีเรื่องคราวที่แล้วยังสงสัยอยู่ค่ะอาจารย์ที่เราบอกว่า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแต่นกรู้สึกของเราเนี่ยมันจะเป็น
เสาร์
พระเสาร์เข้าพระศุกร์แทรกมันต่างกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่างกันค่ะ คือถ้าดาวศุกร์เข้า ดาวศุกร์เสวยอายุ
ค่ะ ค่ะ
คำว่า เข้านี่คือดาวศุกร์เสวยอายุ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ในจำนวนในทักษะทั้งหมดเนี่ยนะคะมหาทักษะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ดาวศุกร์เนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าเสวยอายุ เราสบายใจได้ 21 ปีนี้มีความสุข
ค่ะ
นะแต่ต้องจำเริงเพราะว่าเวลามีความสุขมันมีความสุขแต่เวลาร้ายมันร้ายจริงๆเมื่อพระเสาร์แทรก
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนั้นนั่นเองที่เขาได้กลัวกัน
ค่ะ ค่ะฉะนั้นอย่างในระยะเวลาที่ ศุกร์เข้า21 ปีอาจจะมีเสาร์เข้าสัก3
ค่ะ
ปีไอ้3 ปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ สาหัสสุด
ค่ะ
<laughs> เขาถึงกลัวกัน
ค่ะ
อาจารย์ค่ะฟังจากอาจารย์พูดนี่โหราศาสตร์นี่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากมายแสดงว่าเป็นวิชาต้องใช้ความจำไหมคะ
มันต้องมีพรสวรรค์ด้วยนะคะคือถ้าถามว่าจำไหมจำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และมีประสบการณ์
อืม
คือบางทีนะเราจำแต่กฎเกณฑ์เนี่ยแล้วเราไปเจอนอกกฎเกณฑ์ทำไง
ค่ะอ๋อ
เราต้องมีประสบการณ์จริงๆแล้วคนที่มาดูดวงชะตาเนี่ยนะคะมักจะเข้าใจว่าถ้าแม่นจริงนั่งเฉยๆก็ต้องดูได้
ค่ะ
อันนั้นคือทางในนะคะหรือจุดธูปอะไรไปเรื่องอย่างนั้นไปแต่การใช้หลักวิชาแบบนี้เนี่ยมันต้องคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคุยถึงปัญหาคุยถึงชีวิตมีวงจรชีวิตมายังไงคุณเลือกทางเดินอย่างไร
ค่ะ
แล้วในดวงชะตานั้นมันบอกว่าอ๋อถ้าเลือกทางนี้แล้วเนี่ยจุดจบไปถึงตรงไหน
อืม ค่ะ
เราก็จะแนะนำว่าเลือกทางเดินตรงนี้ไหมเพื่อที่ว่ามันจะได้ยาวกว่า
อ๋อ
นั่นคือการพยากรณ์นะคะแต่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่านั่งเฉยๆแน่จริงต้องทายให้ถูกแล้วก็คนนี้เป็นนักคู่ไหมแล้วพอเราบอกไม่ใช่คู่ทำไมล่ะไม่รู้จะตอบยังไงนะคะว่า
อืม
คือดวงชะตามันมายังไงก็ต้องอย่างนั้นแต่คุณจะต้องบอก ทางของคุณก่อน
อืม
ทีนี้ประสบการณ์ตัวนี้จะทำให้เราคือได้ทั้งสองฝ่ายอีกฝ่ายจะได้คำแนะนำที่เต็มที่ส่วนเราเองจะได้ประสบการณ์ว่าโอ้ ในลักษณะชะตาชีวิตแบบนี้ดวงมันคือดวงนี้
ค่ะ
อันนั้นคือตำราดวงทุกคนคือดวงครูคือตำราไม่ใช่การเกาะตำราและเอาไปดู
อืม ค่ะ การดูดวงคนที่หลากหลายไปเป็นการสั่งสมประสบการณ์ให้กับเรา
เป็นการสั่งสมค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะนกเคยได้ยินคำว่าจันทร์ล่าราหูหรือไม่ก็ราหูล่าจันทร์ดูยังไงคะอาจารย์เพราะว่าดาวสองดวงนี้เขาเดินสวนกัน
คือถ้าฟังอยู่บุคคลที่มีความรู้ด้านโหราศาสตร์นะคะ
ค่ะ
คงจำกฎเกณฑ์นิยายดาวได้นะคะว่า ดาวจันทร์เนี่ยเมื่อไปหาราหูจะได้ลาภ
ค่ะ
นะคะ ในขณะที่ถ้าเดินผ่านไปแล้วเนี่ยลาภผลก็จะตกลง
อืม
หรือดาวราหูมาทับจันทร์ราหูเป็นฝ่ายเดินเข้าหาจันทร์อันนี้หมายความว่า ชีวิตจะตกต่ำมีเรื่องเดือดร้อนตามนิยายดาวนะเรียกว่าดาวจันทร์มาขอให้ดาวเสาร์ช่วย
ค่ะ
ไปขอยืมเงินเราราหูก็ให้เงินนั่นคือจันทร์ไปหาราหู
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาไม่ใช้หนี้ราหูก็เลยมาตามหนี้ราหูล่าจันทร์ตำแหน่งดาว
อืม ค่ะ
ราหูเดิน ย้อนนะดาวจันทร์เดินขึ้น
ค่ะ
ดาวจันทร์เดินขึ้นมาพบราหูอันนี้เรียกว่าจันทร์ล่าราหู
ค่ะ จันทร์เดินขึ้นมาพบราหูอาจารย์ลองยกตัวอย่างเป็นราศีได้ไหมคะเพื่อความเข้าใจกระจ่างขึ้น
สมมุติว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่สมมุติตอนนี้ราหูอยู่ที่ราศีธนู
ค่ะ
ดาวจันทร์โคจรมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันเนี้ยพอมาใกล้ๆราหู3ราศีเนี่ยจันทร์กำลังจะล่าราหูละพอไปถึงปั๊บฉันได้ลาภได้ผล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นพินทุบาทตรงที่ว่าลาภผลที่จะได้มาเนี่ยมันต้องมีการใช้จ่ายเป็นลาภผลที่ไม่เหมือนกับเป็นหนี้อย่างเงี้ยค่ะตามนิยายดาว
อืม ค่ะ
และจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ทีหลัง
อ๋อ
นะคะและถ้าหากว่าไปบวกกับเรื่องราวอื่นไม่ใช่เรื่องเงินทองเป็นเรื่องเพราะว่าจันทร์ราหูหมายถึงเรื่องชู้สาวกับหน้าที่การงานด้วย
ค่ะ
จะได้ลาภจะได้งาน จันทร์ราหูมีความหมายด้านอื่นด้วยตามความหมายของพระเคราะห์คู่สมพลนะคะ
ค่ะ
เรื่องชู้สาวเรื่องหน้าที่การงานการแข่งขัน ถ้าจันทร์ล่าราหูหมายความว่า คนที่เราหมายปองคนที่เราชอบเนี่ยจะประสบผลสำเร็จในช่วงวันสองวันนั้น
ค่ะ
นะคะ งานที่เรากำลังวิ่งไปหาเนี่ยเราจะได้แต่มันจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่นะงานนั้นอาจจะหนักเกินไปอยู่ไม่นานไม่ทนหรือว่าความรักอันนั้นก็ไม่แน่นอนเป็นพินทุบาทนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือจันทร์ล่าราหู
ค่ะ
ทีนี้เป็นลักษณะที่ว่าราหูล่าจันทร์หมายความว่าเรามีจันทร์อยู่ในชะตาเดิม
ค่ะ
ราหูกำลังเดินมาหาเราได้3ราศี
ค่ะ
ราหูกำลังล่าจันทร์
อ๋ออย่างสมมุติว่าเรามีจันทร์อยู่ที่สมมติเป็นเกษตรอยู่ที่กรกฎ
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หมายความว่าราหูต้องอยู่ที่ราศีกัน
ราศีกันใช่ค่ะราหูกำลังโคจรขึ้นไปหาจันทร์ของเรา
ขึ้นไป อ๋อค่ะ
ในขณะที่ จันทร์ราหูนี่คือราหูอยู่ตรงไหนแล้วดาวจันทร์ขึ้นไปหาอันนี้จันทร์ล่าราหู
อืม
นะคะนี่จันทร์กำลังเดินเข้ามาหาเราน่ากลัวนะคะมีคู่ครองก็จะเลิกนะความรักก็จะสูญสลายการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดี
อันนี้
ซึ่งระยะขอโทษนะคะระยะที่ราหูมา
ค่ะ
ลงมาพบกับจันทร์ของเราที่พระจันทร์ล่า ราหูล่าจันทร์เนี่ย
ค่ะ
มันระยะยาวนานกว่า
อืม
ในขณะที่จันทร์ล่าราหูเนี่ยทุกเดือนจะต้องมีละ
ค่ะ
ทุกเดือนจะต้องได้ละ2 สัปประมาณ7วัน
อาจารย์คะสมมติว่าถ้าไม่ใช่ดาวจรนะคะถ้าเรามีดวงอย่างเงี้ยอยู่ในดวงมันก็แบบ
ค่ะ เราต้องดูองศาดาวค่ะ
ค่ะ
อย่าง ตำแหน่งจันทร์ที่อยู่ก่อนถึงราหู แสดงว่าจันทร์กำลังเดินเข้าไปหาราหูเราเนี่ยจันทร์ล่าราหูเป็นคนมีลาภมีผล
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด จันทร์อยู่หน้าราหูเนี่ยแสดงว่า คือตามดวงชะตาเนี่ยราหูล่าจันทร์เนี่ยนะคะคือราหูจะต้องเดินเข้ามาหา
ค่ะ
จันทร์ล่าราหูก็คือ ลักษณะของการดาวจร
ค่ะ
แต่ในดวงนี่มีอย่างเดียวท่านเองนะคะ
อืม
คือจันทร์ล่าราหู
อ๋อค่ะแล้วสมมุติว่ามันมีความแตกต่างกันไหมคะระหว่างความเป็นหญิงและชายในการที่จะมีดวงดาวจันทร์ล่าราหูหรือราหูล่าจันทร์ ถ้าเป็นอยู่ในดวงผู้หญิงจะร้ายกว่าไหมหรืออยู่ในผู้ชายจะร้ายกว่า
ดวงผู้หญิงจะร้ายกว่า นะคะคือ
อ๋อ
พูดง่ายๆราหูกับจันทร์เนี่ยมันเป็นจันทร์นี่เป็นผู้หญิงจะโดนผู้หญิงก่อนนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องงานหน้าที่การงาน
อืม อ๋อค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองซึ่งมันอาจจะไม่ร้ายสำหรับเขามั้งคะแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะโดนเรื่องชู้สาว
อ๋อ
ซึ่งมันทุกข์กว่า
อ๋อค่ะนึกว่าถ้ามีในดวงผู้ชายจะแปลว่าผู้ชายคนนั้นเจ้าชู้อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ดาวเจ้าชู้นี่ดูอีกอย่างหนึ่งค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ